กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวทางฝั่งไทยทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่าตอนนี้เนาะบ่าวต้าก็อยู่ที่อ่าวัดบ้านโคกป่าหวายเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คืออ่าวัดบ้านของบ่าวต้าเองเนาะก็มีอ่าหลายๆคนเนาะพี่น้องหลายๆคนเพิ่นก็อยากรู้อยากเห็นอ่าทางวัดบ้านของบ่าวต้าเพิ่นก็ให้บ่าวต้าเนาะมาอ่าถ่ายมาอ่าเบิ่งอ่าทางวัดทางว่าแน่เนาะเพิ่นก็อยากเบิ่งอยากเห็นว่าอ่ามีหยังแน่เนาะข้างในวัดสร้างสาพัฒนาหยังแน่แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องจังใดบ่าวต้าก็สิพาเบิ่งอ่าพาชมพร้อมๆกันเนาะว่าข้างในวัดอ่า ในบ้านของบ่าวต้ามีหยังเนาะแล้วก็อ่าเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังเนาะโดยโดยจังใดก็ไปติดตามรับชมไปเบิ่งนำกันก่อนอื่นเราก็ต้องเข้าไปอ่าหาญา ญาญาพ่อเนาะญาพ่อหรือว่าญาทานพ่อแม่พี่น้องแล้วก็อ่าศีลวัตรทั้งบ้านเพิ่นแหละเพิ่นก็อยู่วัดอยู่ว่าพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็กำลังสันข้าวเช้าพอดีเนาะบ่าวต้าก็มาตอนเช้ามื้อนี้ก็ได้โดยจังใดก็มาไปโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวบ่าวต้าสิพาเข้าไปหาอาญาเพิ่นแล้วก็ศีลวัตรเพิ่นก่อนเนาะแล้วก็จังสิพาพ่อแม่พี่น้องเลาะเบิ่งรอบๆแถววัดเนาะเพิ่นก็ <laughs> กำลังสันข้าวเช้าแล้วพอดีเนาะเท่าที่บ่าวต้าเบิ่งเพิ่นก็พากันนั่ง อ่าพิงแดดอยู่เนาะโอ้เพิ่นนั่ง พิงแดดอยู่ เพิ่นก็ได้ <laughs> สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะ <laughs> สบายดีโอ้เพิ่นก็กำลังนั่ง อ่าตากแดดอยู่พ่อแม่พี่น้องนั่งพิงแดด
แม่นแหละแม่นแล้ว
โดยโดยเนาะนั่งตากแดดพิงแดดอยู่มีบุญมีงานเนาะบ้านเฮามื้อก่อนเนาะ
เออมื้อหกค่ำมันเลิกเมื่อวานนี่เด้ว่ะ
โอ้ บุญหยังอะนะ
บุญของเขา
บุญของเขาเนาะ
แม่นแหละ
<laughs> แต่กับบ่าวต้าก็บ่ได้เข้ามาดอกเนาะเพราะว่าก็มีแต่ผู้ใหญ่เพิ่นพ่อแม่ข้างหน้าแหละเข้ามา
เออ เออ
ก็สมอยสมีอยู่เนาะบุญทางบ้านทางเมืองเขาก็
เสียงโทรโข่งตัวเครื่อง
เออ
โอ้
เสียงเขาบ่ดังเนาะ
ดีให้
โอ้ขาดเครื่องเสียงบ่
เห็นว่าเปิดก็ดังแต่น้ำวัดน้ำว้าวมันบ่ได้ไปฮอดไท้ยนะเพราะ
โอ สำพอจังว่าบ่ได้ยินน่ะนะ
หลายเออ
แม่นแล้วอ่ะ
<laughs> เนาะ
ขาดตัวนี้
โดยโดย ขาดเครื่องซุ่มเครื่องเสียงพ่อแม่พี่น้องแต่แบบกำลังสิเฮ็ดหยังแหน่ในวัดนี่บัดเข้ามาบัดนี้คือว่าเห็นแบบโอ้แปลกหูแปลกตาอยู่เนาะ
เออก็
เอาพื้นจะปูจะเท
กำลังกำลังนั่นแหละกำลังก็ว่าอยาก
พื้นนี่ก็มันก็เงินเฮาก็บ่หลายเนาะก็ได้ซำนี้ซะก่อน
พัฒนาแล้วก็ว่าอยากอัน มีการก่อสร้างนั่นแหละ
โอ
เอ้อก็ว่าแรกก็หลักแรกก็อยากอยากเน้นเรื่องเครื่องเสียงโทรโข่งกันซะว่ะ
อยาก เครื่องเสียงโทรโข่งเนาะ
เพราะว่ามันตัวนี้มัน มันอาศัยอัน สัญญาณนะเออเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดอิหยังก็
โอ้ เราต้องประชาสัมพันธ์เนาะ
เอออยากให้มันทั่วมันถึงนะ
โดยโดย
เออแล้วก็ สองก็แม่นการเทพื้นนะเนี่ยนี่ว่าอยาก
โอ
เอ่อ้
เทพื้นรอบๆนี่เนาะ
ได้คนกันนั่นแหละ
รอบอารามเข้าไปซื้อหน่อยยังบ่
ก็บ่ทันได้แล้วเนาะนี่ก็
ก็ยังบ่ทันแล้ว
ทันสำเร็จดอกหลายปี
มันก็ขาดเขินคือว่าหั่นแหละสมทบทุนก่อสร้างมันก็เอ่อบ่บ่ได้มันซะว่ะเออได้ก็เล็กๆน้อยๆ
โดย โอ้
เออก็ค่อยเฮ็ดค่อยยังไปนี่แหละ
เนาะเพิ่นก็
เออปีนี้ได้ส่ำนี้ปีหน้าได้ส่ำนั้นหั่นนะว่ะ
โดย เพิ่นก็คือศีลวัตเนาะ
เฮ็ดแล้วมัน มันบ่มีหั่นนะว่ะ
เพิ่นคือศีลวัตทางบ้านพ่อแม่พี่น้อง
ก็ค่อยเฮ็ดไป ค่อยทำไปว่ะ
เออคอยสร้างคอยสาไปเนาะ
เออค่อยเฮ็ดไปค่อยสร้างไป
จังได๋แบบเรื่องเครื่องเสียงนี่แบบมันแพงอะไรจังบ่หรือว่าจังได๋แบบแพงอยู่บ่เครื่องเสียง
เดี๋ยวก็ก็แพงอยู่หั่นแหละ
มีรุ่นนี้
เนาะมันก็มีรุ่นดีรุ่นบ่ดีเนาะโอ
เออก็ รุ่น้ถูกรุ่นบ่ถูกั
ด งๆอยู่ประมาณหกหมื่นเนาะหกหมื่นพู้นแหล้วราคานะคันดังๆทั่วถึง
โอ้รุ่นดังๆก็ประมาณห้าหกหมื่นพุ่นแหละเนาะ
เออนี่แหละได้ได้จำนั้นแล้วก็
เป็น โดย
คือทั่วถึงบ้านเฮาเนาะบ้านเฮาก็เพราะว่า
โดย
เออ
ร้อยกว่าหลังคาเฮือน
โดย
กับคนอยู่ไร่อยู่นาอีกบ่ได้ยินบัดนี้คันเออ
แม่นทั้งทั้งทั้งหน้าของอ่า
แม่นแล้วคันอยู่บ้านนี่ก็พอได้ยินอยู่เล็กน้อย
ขน้อยเนาะของอันนั้นบ่ได้ยินเลย เพิ่นอันนี้เพิ่นก็เป็นอ่าผู้ใหญ่ทั้งบ้านทั้งเมืองแหละพ่อแม่พี่น้องเป็นผู้รักผู้ใหญ่อยู่บ้านอยู่เมือง เป็นทั้งศิลวัตแน่แล้วก็เพิ่นก็เป็นทั้งผู้บ้านแน่บ่ โอ้โอ้นี่ก็
ว่า
<laughs> มียาคูเนาะสององค์พ่อแม่พี่น้องแล้วก็จัวน้อยอีกหนึ่งเพิ่นก็
เออ
พิงแดดเนาะตามตามว่า ก็คือว่าเนาะบ้านบ่าวต้าก็บ่ทันใหญ่บ่ทันกว้างปานใด ก็เป็นวันพระวันศีลนี่ก็ลงมาเนาะก็เคยลงมานะแบบโอ้ยอ่า
ไอ้เป็น
เสียงเทศเนาะแทบสิบ่ได้ยินน่ะนะ
แม่นแหละ
<laughs> โดย
แต่คนนี้ก็หลายคนนี้ก็มักลงมาอยู่บ้านเฮาหั่นนะว่า
โอ้
แต่มันก็ขาดคือว่าหั่นแหละ
เครื่องเสียงเนาะ
เสียงบ่ดังหรอวะ
โอ้ แล้วก็แบบถ้าอันนี้นะเพิ่นสิเฮ็ดหยังซะเนี่ย เลี้ยงปลาบ่
เออ อันมันนี่เป็นเฮ็ดพระเป็น
อ่างน้ำ
โอ
อ่างน้ำบ่อเลี้ยงปลา
้ อ่างน้ำ อ่างน้ำเลี้ยงปลาอ่างสะธรณีบ่
แม่นแหละ
เออ
โอ
แม่น
ถ้าธรณีให้อ้ยู่ดีมีแห้งให้ปรับปรุงชุ่มเย็นตามอาจารย์รอดมันก็เลย
สะธรณี โอ้แบบยามคนมาสู่รถลุ่มรถน้ำบ่หรือว่าแบบใด โอ
เป็นอัน้ งานลอยกระทงอย่างนะก็พอ้ได้เฮ็ดพอได้แม่นแหละลอยวัด
โอ เฮามาลอยนวัด เด้อเด้อ อันนั้นเพิ่นก็กำลังเฮ็ดบ่อนไว้เฮือนอยู่ครัวกินเนาะนวัดในว่า
แม่นๆ
โอ้ห้องน้ำนี่ก็มีเท่าสองห้องนี่บ่นวัด
เออเจ้าห้องแล้วมันก็หลายปีแล้วมันก็ทรุดโทรมมาแล้ว
โอ้สุดโทมเลยเนาะ
แม่นแหละ
จังไดก็คิดแบบอยากเฮ็ดใหม่อยากสร้างใหม่บ่ห้องน้ำ
ก็
ก็สร้างแล้วแต่ว่าขึ้นเฮายังบ่มีนะ
ก็คิดอยู่หั่นแหละ เออเพราะว่ามันก็หลายแนวจะเฮ็ดนั่นซะว่าหลายแนวจะสร้าง
โอ้หลายเนี่ยอยากเฮ็ดไปทีละขั้นทีละตอนนะเพราะว่าเนาะ
หลายปีหั่นแหละ
พ่อแม่พี่น้องหลายๆคนเพิ่นก็สนใจเพิ่นก็อยากฮู้อยากเห็นนะวัดว่าทางบ้านเนาะของบาต้านี่เป็นจังใดเด้เพิ่นว่าอ่าก็เลยอยากลงมาถ่ายอ่าให้เบิ่งให้ชมหั้นนะนำกัน
เออ
โอ้แต่ลงมาแล้วก็ ก็ได้ฮู้นำกันเนาะบัดนี้ก็แรกๆบ่าวต้าก็คิดว่าอยู่ว่าเป็นหยังเด้ว่ามีงานแก้วงานบุญน่ะนะคือสมอยจะมีอยู่ทางวัดทางวาโอ้
เออแม่นแม่นแม่น
แต่ขาดตัวนั้นแหละเครื่องเสียงเฮาบ่ดังนั่นแหละ
โอ้เครื่องเสียงนี่บ่มีเนาะ
มันงานนั่นน่ะ
เครื่องเสียงบ่
แต่มีก็ก็บ่ชัดเจนนั่นซะว่ะ
อ่า บ่ชัดเจนเนาะบ่เป็นถ้อยเป็นความบ่
ชัดเจนบ่ดัง เอออรอดแอดนั่นซะว่ะก็บ่บ่ทั่วบ่ถึงมันซะว่ะ
โอ้ พอแล้วเนาะผู้ใดอยู่ทงไร่ทงนาบ่ได้ยิน
ท่านเว้าไปแล้ว ประกาศไปแล้วก็ผู้ได้ยินก็ได้ยินผู้บ่ได้ยินก็บ่ได้ยินน่ะนะ
อ่าได้ตัวนี้มาคือสิดีเนาะ
แม่นแหละ
ถ้าได้สักลือนั่นก็ดีแล้วบัดนี้เว้าคนทั่วถึงคนก็สิลงมาหลายเนาะลงมาก็หลายประกาศเรียก
โดย เนาะประกาศเนาะประกาศอ่ามีเวียกบ้านการเมืองเนาะประกาศลงมาอ่าสร้างสา
เออแม่นแหละ
แม่นแม่นแม่น
พัฒนาน้ำวัดน้ำว่าเฮาก็บ่ได้ยินเนาะโอ้ แต่จังใดก็ อ่าคอย โฮมเก็บหาเก็บซิบไปเนาะ
แม่นแม่น
เป็นวันพระเป็นวันพระวันศีลก็โหคนนี่ลงมาหลายขนาดนั้นเนาะทางวัดบ้านเฮาก็เพราะว่า
โอ้หลายบ้านเฮาหลายหลาย
อ่าหนึ่งในนั้นเนาะบ่าวต้าก็ลงมาคือกันพ่อพี่น้อง
เออ
แต่เพิ่นก็อ่าเทศบางที่ก็อ่าใส่ไม้แน่บ่ใส่ไม้แน่เนาะเพราะว่า
แม่นแม่น
บาง
ดังขขันเกินทั่วเลยเนาะ
อ่า ก็บ่ดีนะมื้อบุญน่ะก็ได้ยินเฒ่าพ่อเพิ่นว่าไปยืมมาโทรโข่งโคกใหญ่บ่หรือจังได
แม่นแหละแม่นแหละ
โอ้เนาะ ถึงขั้นได้ไปยืมมา
เออแม่นแล้วอ่ะ
น้ำบ้านโคกใหญ่พ่อแม่พี่น้อง ต้องขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะเพิ่นก็โอ
เออ้
ทางวัดทางว่าเพิ่นก็ถือว่าเจริญเติบแล้วเนาะ
เออเพิ่นก็ก็คือคือลูหลานเนี่ยเพิ่นบ้านเพิ่นน่ะนะว่า
โอ้
เออบ้านเฮาก็ซ้ำเฮ็ดนำกันแหละนั่นนี่แหละว่ะ
เนาะอันนี้ก็ดินแห่ดินทรายนี่ก็สร้างมาแต่บ่ทันเบิดดอกพ่อแม่พี่น้อง
เออ
ถ้าถ้าได้แบบเทพื้นทั่วเบิดนี่โอ้คือสิดีเนาะ
เออคือสินั่นก็คือคือบ้านเพิ่นนั่นแหละคือบ้านของ
ดีแล้ว
โอ้บ้านโคกใหญ่นี่เทเบิดเลยเนาะ
ใหญ่นั่นแหละว่า เออ ก็เป็นเป็นตาเบิ่งซั่นซะว่ะเป็นตาเบิ่งตาแย้ง
โอ ก็ได้ซำนี้นี่ก็ยังเบิดสิบกว่าล้านเลยเนาะ
สิบกว่าล้านแล้วนี่นะว่ะ
ถ้าไปทั่ววัดนี่ ห่วย
ประมาณ
หลายแล้ว
สิว่า
ประมาณบ่ถึงแล้ว
เนาะยังกล้าบ่ถือแล้วพี่น้องเลย
เออนี่ก็บ่ถือ
ยังหลายอยู่เพราะว่าโอ้
มีแต่ว่าเฮ็ดเฮ็ดไปเรื่อยๆซั่นซะว่ะ
ไปนะ
เนาะเฮ็ดไปเรื่อยๆ
เฮ็ดไปเรื่อยๆ
ปีละ
อ่า
ปีนี้ได้ซ้ำนี่
น้อยปีละน้อยไป
ม
เออีปีหน้าได้ซ้ำ
อ่า ญาติโยมเนาะ
นี่ว่ะ
ใจบุญใจศรัทธาอยากลงมา
แม่
ได้อย่างนึงได้สำนึง
อ่า เฮ็ดแล้วก็คอยพัฒนาไป
กำลังใจกำลังศรัทธา
โดยโดยโอ้ ก็จะเก้าตัวน้อยนี่ก็ช่วงช่วงนึงคือเห็นลายอยู่เพิ่นไปใส่เพิ่นอะไรเดือน
โอ้สิบหมดเลย
โอ้ซิก
โอ้แก่จัวบวชแก้บ้าแก้หยัง
โอ้มีแต่
บ่นั่น
จัวบวชแก้บะซื่อเนาะโอ้อัญญาเพิ่นก็ว่าซิกไปแล้วเพิ่นว่า
ถาวรเลย
ก็อยู่หลักๆเนี่ยก็คือเพิ่นสองคนแหละเนาะ
แม่นละ
ก็เว้าอ่าล้มกันไปเบิ่งเนาะกับเฮาก็บ่ฮู้ว่าสิได้ซำใดเนาะก็
เออก็บ่ทันว่า
คุยกันไปแล้วมันตามคนก็ดอก
ก็โดยก็เว้าพื้นว่าอยากได้เนาะถ้าถ้าได้ถ้ามีนะพ่อแม่พี่น้อง
ถ้าบุญวาสนาเฮามัน มันได้ดีก็ถือว่าได้
เนาะโอ
บุญวาสนาเฮามาบ่
อยู่
้
ถึงก็มีบ่น้อย
ทางบ้านก็ใช้บาต้าเพิ่นแหล้วเนาะเพิ่นอยู่เพิ่นก็ให้กันเป็นไปได้กันอย่างนั้นผู้ใหญ่ใจดีทั้ง
<laughs> โดยโดย
ธรรมดานะ
หน่วยงานหรือโครงการของเพิ่นก็
เนาะ
มันก็ช่วยเหลือได้ก็แปลงลายแล้ว
นะถ้าได้ก็ถือว่าดีมุกดีใจคือกันบ่ตาก็ได้ แต่ก็ลงมาสัมภาษณ์สอบถามเบิ่งแหละว่าขาดเรืออีหยังเนาะ
เราแปลงมา ปีแล้วเพิ่นมานี่
ก็ไปทางชั้นเลาะอ่าเบิ่งรอบๆนี่เนาะแถว
ตามสบายเลยกันอยู่
กำแพง
ตามที่จริงมันก็เป็นวัดบ่ได้บ
เด้อเด้อ <laughs>
เป็นที่พักสงฆ์อยู่
โอ้มัน ก็สิได้เนาะยังขาดเรือหลายสิ่งหลายอย่างอยู่เนาะเท่าที่
อะไรอยู่แล้วอ่ะ
ที่เห็นนี่ก็ได้
บ่มีอันถังธูป
แต่ว่าเรื่องนักคือแบบพน
โอ
เนี่
้
เมืองนั่นว่ะ
ย ขั้นขั้นได้ก็ให้เพิ่นให้เพิ่นเอาถังธูปถวายนะมีถังธูป
โอ้
เชิงเทียนถังธูป
ยังถังธูปอีกบ่
บ่มีมาอยู่นี่บ่มีถังธูปเชิงเทียนแจกันแจกันทอง
แบบ
เพิ่นมาถวายเนี่ย
ถังธูปนี่ เอาที่
แม่นดอก ถังธูปทองนั่นแล้ว
โอ้ถังธูปทอง
อ๋อหักเบิ่งกระซักต้องเฮ็ดดีๆยันเขาหลัก
โอ
ถังธูปมีใหญ่นั่นน่ะปากธูปน่ะประมาณอยู่
้
สามพันหรือสองพันนี่แหละ
สามพันสองพันบาทนี้โอ
อ่า ถังธูปแจกันเชิงเทียนเรียบร้อยเลยมันได้ตั้งธูปตั้งเทียนที่ห้านพระข้างนี้
้ โดยโดย
พอยวานตัวนี้มันสำคัญที่สุดทางพระพุทธศาสนาเรา มันต้องมันมีมันยังมีมีอ่า
เพราะว่า มากราบมาไหว้ต้องมีธูปมีเทียนเนาะ
มีธูปมีเทียนจูดถังธูปยังจูดธูปอยู่ในบ่มีเลย
โดย
เนี่ยมานี่บ่เห็นเลย พอยวาน
โอ
ตัวนี้สำคัญ้ แม่นเราอะ
โดย
ตามฮีตคองประเพณีเฮานะขั้นที่ที่จริงแล้วก็ขออยากให้ออกเป็นโยมผู้มีจิตใจศรัทธาก็อยากให้ซอยเหลือเนี่ยแหละ
โดย
เรื่องวัดวาอารามเขาก็แน่นี่แหละที่เขาเห็นนี่แหละ
<laughs>
แม่นเราอะ
โดย
อ่า
เพิ่นก็มาอยู่นี่ก็โดนตัวแล้วแหละเนาะ
นั่นแหละขอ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 นาแผ่ขอปัจจุบันใจนำออกตนญาติโยมทุกๆที่ทั้งลาวทั้งไทยทั้งเงินนะ เมืองนอกเมืองหน้าก็ขอแน่แล้วนึงจะให้บ้านเฮาในบ้านโคกประหวายเนี่ย มีผู้ใหญ่บ้านเพิ่นนี่แล้วก็
เนาะ
อันนั้นทายกวัดเพิ่นนี่มาเนี่ย้
โอ
พอที่ว่าจะให้ขอความช่วยเหลือกันแหละครูบาคนนี้คนที่อยู่ต่อ
โอ
พอที่ว่านะ
้
จะให้เฮ็ดนี่แล้วผู้ใดมามันได้กราบมันไหวแล้วมันเคารพมันย่ำแย้งเก่งขัวเนี่ยนะความบาปความหยังเนี่ยสั่งสอนทั้งอัน
โดย
ศีลธรรมคือการโลกธรรมแปดทั้งบ่
โดยโดย
อ่ามีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศนั่นแหละโลกธรรมแปดเนาะ มีแปดอย่างมีสุขมีเกิดมีตายแล้ว
โอ
พอที่ว่านะอยากให้มันมีนั่นของเฮาก็ต้องให้มันมีแน่ลักษณะมันนะ
้ โดย
ใครเกิดมาก็ต้องปรารถนาในสิ่งที่ดีบ่ล่ะบ่แม่นว่าที่ คิดแนวบ่ดีนะจิตยุ่งออกตนญาติโยมเขามาวัดว่านี่บ่ได้ไปถือสาครูบาอาจารย์เพิ่นสอนก็สอนทางธรรมบ่แม่นสอนทางอันที่บ่ดี
โดยโดย
พออยู่ว่าคืออาจารย์มาอยู่นี่ก็ได้ซำนี้แล้วนี่
โดย
ครับ
เพราะว่าเฮา
พออยู่ว่านะ
อยากสร้างอยากสาเนาะ
อ่าแม่น
เรื่องอ่า ถ้าเฮาได้แบบอ่าปูพื้นไปซี่นี่โอ้แฮงดีคักเนาะพอพื้นอ่าความอยากได้พ่อพี่น้อง
ขาดปัจจุบันใจนี่แหละ น้ำก็ไหลนี่แหละ ไฟแต่สว่างอยู่น้ำก็ไหล
<laughs> น้ำเนาะ
อ่า น้ำนี่ก็เป็นงานก็แห้ง
โอ้แสดงว่าใดน้ำวัดนี่ก็ยังบ่ทันมีบ่
ไหลมีอยู่แต่มันน้ำมันแห้งต้องได้ขุดเจาะก่อน
โอ
งบเพิ่นว่า
้
คันเจาะน้ำบาดาลมาเนี่ยมันจะอยู่ในลาวอัน ถึงตั้งสัตโดน้ำถึงอันตั้งน้ำประปานั่นมันจะอยู่ในลาวประมาณอยู่ สี่ล้านกีบหรือห้าล้านกีบนี่แหละ
โอ้
อ่าเพิ่นว่า
โดย
งบตามงบวะ
ตามทางวัดทางวาแน่เนาะโอ้แสดงว่า
เออคัน แถว
ทางวัดนี่ก็เพิ่นก็ยังขาดแคลนเรื่องน้ำพร้อมได้ซะเนาะโอ
โอ้หลาย ไฟ้ไฟมีแต่น้ำไม่ไหล ไฟมี ยังขาดหลาย
โอ้ที่ว่า
เออ
มีใดน่ะแต่น้ำน่ะ ออกบ่คักแล้วเพราะว่ามันอยากเสียแล้วเนาะ
น้ำแห้งน้ำแห้งเจาะบ่ถึงบ่ถึงตาน้ำ
โอ้น้ำน้ำอยู่ลึก
น้ำเลิกยังบ่
เราต้องได้เจาะใหม่เนาะ
ไม่ใหญ่เอาไดแต่ใหญ่ก่อนตุ้มไปนี่ น้ำมันขาดแล้วก็มีแท่ง้น้ำคือสัตโดน้ำมันนะ
โอ
น้ำประปานั่นเขาเปิด ปุ๊บมันการทำงานเองเลยโลดเปิดก๊อกนะคอยอยู่ว่ามั้นขาดขาดหลายขาดหลาย
โอ โดย ถ้าแบบถ้าทางแบบธรรมดาเฮาราคาแบบอ่าพอได้ใส่ใดอ่าปุ่มใดใหญ่ธรรมดานี่ก็สิแพงอยู่บ่เนาะ
เขาจะว่าเจาะหกล้านมันบอกเขาใหญ่
โอ
อ่าเจาะหกล้านซอยใหญ่นะ
้เนาะ หกล้านพอใหญ่
แล้วก็แท่งกันนะฮะสอง สองล้านห้า
โอ
แท่งแท่ง้สแตนเลสอ่ะ
โดยโดยหกล้านห้า
สองล้านห้า สองล้านห้าตัวน่ะแท่งกันนะไปถามมาเลยสองล้านห้ากีบเรียกแม่นบาทเลย
<laughs> ก็ บ่ปานใดดอกเนาะซะเนาะ
เออคนใดเฮ็ดอันการเฮ็ดได้หมดการนั้น
โดยโดย
อาจารย์ต่อได้อันน่ะปิดเปิดอัตโนมัติต่อได้เปิดกอกจอกโลดวัดอาจารย์ก็เฮ็ด
โดย
นี่เพิ่นก็เฮ็ดเอาคือกัน บ่ยากแต่ว่าใดนี่ก็บ่ยากดอก
โดย
ขอแผ่เข้ามาซื้อก็ได้แต่มันคาดตัวเจาะ
โอ้
ไว้ไปเจาะน้ำถึงตาถึงนะ
มีโต
อ่าคอย
ใดนี่แล้วก็เครื่องเสียงนี่เนาะโอ้เครื่องเสียง
เออเครื่องเสียงนี่แม่นประชาสัมพันธ์น้ำบ้านน้ำเมืองเวลาออกตัวโยงไปมีงานมีหยัง
โอ้ เนาะ
งานบุญงานนั่นเสาหมองานหยังกะ มันบ่มี
โอ
มันบางเทื่อ้ก็มิดไปม้อยมันบ่มีนั่น
แม่นแม่นเพราะว่าอยู่ไร่อยู่นาเนาะแทบสิบ่ได้ยินน่ะนะ
บ่บ่ได้ยินเลยบ่ว่าบ่ว่าแทบมันบ่ได้ยินเลย
ว่าโอ้เพิ่นเว้าเพิ่นหยังบ่ได้ยินเลย
อ่าบ่ได้ยิน
แต่เครื่องเสียงนี่ก็ตกอยู่
คอยว่า อ่า มันสำคัญ
อ่าประมาณคือเว้าแหละเนาะก็
โอ้คนไล่ตามกระคักก็จะได้กระคักประมาณบนรุดสองหมื่นสี่
โอ้สองหมื่นสี่
อ่า
แต่
เรียบร้อยสองหมื่นสี่นี่กุ้มเหิงขนาดบ่ใช่ไป
ถ้า โอ้สองหมื่นสี่นี่คือได้แต่เครื่องเสียง
กันคือเนี่ยพอหลวงตาคองแล้วว่าวัน ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ว่าวัน ถ้าถ้ายกวัดว่าวันยังก็ หมื่นอันนั้นล้านแปดพันอันอีสิบแปดล้านบอกเออสิบแปดล้านมันต้อง
สิบแปดล้านเป็นลัก
อ่ะ
ถึงเสา
โอ้สิบแปดล้าน
เฉพาะเสา
เป็นลักแน่นอน
โอ้ได้เท่าเสาเนาะ
เออ
เฉพาะเสาสิบแปดล้าน
โอ้เสานะสิบแปดล้านพ่อแม่พี่น้องสิบแปดล้านกีบเนี่ยเนาะ
แปดล้านแล้ว
แต่เดี๋ยวนี้ก็ยันใช่นะ
เป็น <laughs> เป็นเงินไทยเป็นเงินบาทนี่ก็สิประมาณอ่ะ
เ
ขยายมันก็ตกอยู่ในอัน
ออ
พุ่นแหละประมาณนั้นหกหมื่นพุ่นแหละ
เนาะ รวมทั้งลัก ลักเสาเนาะ
แต่ลัก แต่ลักนี่ก็ยังเงินสามหมื่น
จะได้อยู่ดอกจะได้อยู่ดอก
เนาะ
ที่ที่ที่หมานอยู่ดอกของตัว
นั่นแหละ
ก็ถ้าได้จักประมาณอ่าหกหมื่นนี่น่าสิได้ครบเนาะทั้งเครื่องเสียงทั้ง
คือว่า
ลักเสามันขึ้นเนาะเพราะว่าอ่าเฮามีเครื่องเสียงแล้วเฮาต้องมีเสาเนาะเสาสูงๆขึ้นไปถ้าเฮาสิไปใส่ตามต้นไม้ต้นหยังเนาะก็ขออนุญาตนำยันผ้าลงเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เดี๋ยว ผ้าผ้านะผ้าผ้าผ้าเกี้ยวหรือว่าฝนตกฝนลงมามันก็สิไปถูกอ่า อันน้ำผลเนาะมันก็สิอ่าความอ่าอายุการใช้งานก็สิบ่โดนเนาะ
แม่นๆ
โอ้โดยโดย
เป็นคือผ่านมาแล้วก็ตามต้นไม้ต้นหยังที่นั้นมันก็แบบนี้แหละนะว่า
เนาะแต่ก่อนก็มีอยู่ก็แต่ใช้ตามต้นไม้พ่อแม่พี่น้องก็ บ่โดนเนาะ
แม่นๆแบบนี้แหละมันก็บ่ชัดเจนที่แล้วขาดกลางคืนอ่อนแอที่แล้วว่ะดังแน่บ่แน่หั่นแหละ
โดย โดย เนาะแบบสลุมศาลาเฮานี่ก็บ่ทันมีเนาะแบบว่าอ่ามีศาลานั่งพักบ่หรือว่า
แม่นแหละ
จังได๋ก็บ่ทันมีก็มีแต่หอแจกแล้วก็
แต่ยังขาดหลายแนวหลายอย่างแล้วหั่นเศร้าว่ะ
อ่า กุฏิเนาะเพิ่นเอิ้นกุฏิบ่นี่ฮะ
เออปกติว่ะ
โอ้กุฏิเนาะบ่อนพระสงฆ์เพิ่นอ่า อยู่อาศัยเนาะ
แม่นแหละ
นี่ก็เพิ่นสิเฮ็ดอ่า อ่างน้ำ ธรณีบ่บ่อนปล่อยปูปล่อยปลาอะไรพ่อแม่พี่น้องโดยอ่าคืออ่าที่เพิ่น
แม่นแหละ
เฮ็ดอันเทพื้นนี่ก็ประมาณอันปีที่แล้วเนาะปีสองพันยี่สิบเอ็ดบ่
แม่น
โอ้สองพันยี่สิบเอ็ดเนาะเพราะว่าบ่าวตาก็ได้ลงมาอ่าเทอยู่เนาะข้างนะโอ้ จังใดก็ถ้าเฮาได้แบบเบิดทุกทิศนี่เนาะแบบทางนี้ก็เนาะเป็นทางออกไปทางนั้นเนาะจุดสุดทางนี่ก็คือสิดีนะทางนี้ก็อ่าสุดทางไปทางนั้นก็คือสิคักอยู่
แม่น ทางของทางเข้าแล้วอ่ะ
โดยโดย ก็คือว่าเนาะแต่ละสิ่งแต่ละอย่างโอ้ใส่งบใส่ประมาณมันก็หลายอยู่พ่อแม่พี่น้อง ก็หลายคนร่วมจิตร่วมใจกันเนาะจึงได้ทำนี่เนาะโอ้ยโดยโดย ก็คือจุดประสงค์ตอนนี้ก็คือเครื่องเสียงแหละพ่อแม่พี่น้องถ้าเป็นไปได้เนาะถ้าอยากได้ทางวัดทางว่าเพิ่นก็อ่า อยากได้อยู่นะเนาะเพราะว่าโอ้ประกาศเนาะเปล่าโกอาสนะประชาสัมพันธ์ประชังกะ
แม่น มันสิเฮ็ดหยังอ่าหรือว่าเวียกหยังเวียกบ้านการเมืองเนาะเวียกบุญศีลกินทานน่ะนะเวียกวัดเวียกว่ามันเขาก็เว้าเรื่อง
โดย
เครื่องเสียงซะว่ะ
โดยโดย
อ่าคือว่าเฮาสิประชาสัมพันธ์เออถึงบรรดาญาติพี่น้องแม่ป้าน้าสาวผู้อยู่เหนืออยู่ใต้อยู่ใกล้อยู่ไกลหั่นนะว่ะ
โดย
เออคันเว้าไปแล้วมันมันบ่ดัง อันคือเครื่องเก่าหั่นนะ
โดย
อ่ามันก็บ่ชัดเจนบ่ทั่วบ่ถึงก็บางคนก็ได้ยินบางคนก็บ่ได้ยินน่ะนะบางคนก็ว่าบ่ฮู้หั่นนะว่าออกไปแล้วนะ
โดย โดย
เออยังว่า
แม่นเนาะ
หลักๆก็อยากอยากเน้นหั่นแหละเรื่อง เครื่องขยายใช่ป่ะโทรโข่ง
โอ้เฮาได้เครื่องขยายแล้วเฮาจังค่อยว่าไปต่อเนาะเพราะว่าอ่าญาติโยมท่านใดเพิ่นก็อ่าต้องการอยากเฮ็ดบุญอยู่พ่อแม่พี่น้องบุญกุศลเนาะ
แม่น แม่นแม่น แม่นแหละ
ผู้ใดก็ล้วนแล้วแต่อยากสร้างอยากสาแต่เฮาสิสร้างน้อยสร้างหลายก็แล้วแต่ใจศรัทธาเนาะ
แม่นแม่น
โอ้ ก็ วัดนี่ก็โอ้อันเดียวนี้นี่คือสิบ่ได้นำเอาธาตุเอาหยังเข้ามาแล้วนี่เนาะทางวัดทางหยัง
เออนี่คือว่าคือว่าหยุดแล้วอันแต่ในเมื่อก่อนก็ก็เพิ่นก็พาเฮ็ดนะ
โอ้ โอ้อันนั้นน่ะ
เออคือมายกนี้ก็ถือว่ามันก็อยากอยากพัฒนาหั่นนะ
โอ้ก็บ่ได้เอาเข้ามาแล้วเนาะ
เออถ้าเฮาสิเข้ามาเพิ่นเข้ามาเพิ่นนี่เข้ามาถือว่า
มันสิหลายบ่
วัดว่าอารามเพิ่นมันก็สิขับสิแคบหั่นนะว่า
เนาะโอ้
ถือว่าสิเฮ็ดหยังสร้างหยังมันก็ มันก็สิสิเสียเนื้อที่เนื้อที่กันซะว่ะ
เนาะ จ้าจ้า
ก็เลย หยุดนะยุติ
โดย
เรื่องการท่าแล้วบ่ให้
<laughs>
บ่ให้เข้ามาบัดนี้นะ
โดย
เอออีกตามมติตกลงของ ชาวบ้านแหละโอเคมันก็จะตั้งหั่นแหละ
โดยโดย
แล้วก็บ่ให้เข้ามานั่นเท่า แต่ก่อนก็คือว่าแล้วเนาะมันก็ <coughs> เอาเรื่องโบราณเพิ่นก็เนาะมันก็เป็นนั่นแต่ก่อนนะ
โดย
เป็นนั่น
สัตว์สาวาสิ่งเนาะกันลายเกินไปนี่ก็บ่ได้พ่อแม่พี่น้องแต่มันก็ประตูประต่างนี่ก็ยังบ่แน่นบ่หนาเนาะ
ขาดเคินก็ที่นั่นเป็นนั่นแหละว่ะ
คือคือเห็นแหละเนาะ
เออ
โอ้
ตกต่ำหลายอันหลายอย่างมันสามารถบ้านเฮาหั่นนะ
คือจังซี่แหละเนาะเข้ามาพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นตั้งเว้าเนาะแต่ละวัด
มันรอดหลายหลาย
แต่ละวัดแต่ละหยังเนาะต้องมีเสาอ่าโทรโข่งเครื่องเสียงเนาะแต่บ่ต้าเข้ามา <laughs> บ่มีทางบ้านบ่ต้าเนาะ ก็คือว่ามื้อมีบุญมีงานก็เพิ่นก็ไปยืมเนาะทางบ้านโคกใหญ่
แม่นแหละ
เพิ่นก็มีน้ำจิตน้ำใจให้ยืมอยู่ดอกพ่อแม่พี่น้องแต่เฮาก็สิยืมตลอดไปก็บ่ได้เนาะเฮาต้องมี
แม่นแม่น
เพราะว่าทางบ้านนี่ก็ถ้าสิแค่ปัจจุปัจจัยนี่ก็โอ้มันก็ต้องใช้เวลาแน่เนาะเพราะว่าแต่ละคนเนาะคิดบ่คือกันผู้ใดอยากทำบุญแน่ผู้ใดบ่อยากทำแน่
เวลา แม่นแหละ
ก็แต่เรื่องงบ
หลายคนนะ
มันบัดหลายนะ
คือกันซั่นซะ
โดย คือหลักๆนี่ก็คืออาญาเพิ่นเว้าเนาะก็เครื่องเสียงแล้วก็อ่าน้ำสร้างเนาะ
แม่นแม่น
ส่วนน้ำใดหั่นก็เท่าที่เพิ่นเว้ามานี่ก็ ห่วยเนาะก็ถือว่าใช้งบหลายสมควรอยู่ แต่ทำทางแบบอ่าท่อใหญ่เฮาธรรมดานี่ก็อ่ะถ้าที่อ่าเคยทางเท่าใดเนาะ
คันว่าว่าพอคันใหญ่นั่นกลัวนี่มันก็จะว่าหกล้านพุ่นแหละว่ะ
หกล้านเนาะหกล้านกีบพ่อแม่พี่น้อง
หกล้าน คือว่า
เด้อ
ทะลุชัดเจนแล้วคันระดับมันแล้วซะว่า
เนาะ
คือว่าใส่ตลอด ก็สิบ่ขาดบ่เคินกันเลยสามารถหาเอาอ่ะ
โอ้โดยโดย คือว่าเนาะถ้ามีผู้มาช่วยสร้างสาพัฒนาเนาะไปต่อนี่ก็โอ้คือสิเป็นการดีเนาะ
แล้วสาธุว่ะ
ก็ คือสิเป็นอัน ดึงดูดให้พ่อแม่พี่น้องลงมาอ่าสร้างวัดทำบุญอีกพ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่าคือจังซี่เนาะถ้าเฮาบ่อ่า
เออ แม่น แม่น
เว้าหยังไปก็บ่มีคนได้ยินเนาะบ่ทั่วบ่ถึงผู้ใดเนาะสิลงมาเนาะ
แม่น
<laughs> เป็นงานแก้วงานบุญก็จักแม่นบุญมื้อใดจักแม่นอะหยังตอนใดเนาะ
บ่ได้ยินน่ะนะว่ะ
โอ้บ่ได้ยิน ก็คือหลายๆคนเพิ่นก็ถามเข้ามาโอ้ทางวัดบ้านบ่าวต้ามีหอหัวแจกบ่เพิ่นว่ามีหยังแน่บ่นะเพิ่นก็อยากเบิ่ง
เออ
ก็เลยโอ้ว่า มื้อนี้ก็มีโอกาสเนาะบ่ได้ไปทางใดนะ
อยากรู้อยากเห็นตัวจริงซั่นซะเนาะ
ก็เลย เนาะอยากเห็นตัวจริงก็เลยลงมา
ว่าสภาพการแล้วเป็นจังไดซั่นซะว่ะ
โดย โดยโดย ถ้ามีอ่าผู้ใดเนาะอยากช่วยอยากทำบุญเนาะอยากอ่าต่อเติม คือเพิ่นว่าแหละพ่อแม่พี่น้องก็คือเรื่องเครื่องเสียงแล้วก็น้ำซุ่มน้ำสร้างเนาะแล้วก็เทพื้นปูพื้นเนาะเท่าที่อันกำลังที่สร้างที่สาเนาะ
นั่นแหละกำลังว่า
โอ้เพิ่นสิ่งที่เพิ่นสิต่อสิเติมไปพ่อแม่พี่น้องแล้วก็อ่าห้องน้ำเนาะ
แม่นแหละ
ห้องน้ำในวัดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าวัดบ้านเฮานี่ก็ห้วยหลายปีแล้วเนาะ
เออกะลาหัวลายเติบมาแล้ว
โอ้ เพราะว่า เพิ่นเปลี่ยนนั่นตะกี้นี่สิเป็นไม้เนาะนี่เนาะเป็นไม้เป็น
แม่นแม่นแม่น เป็นไม้
สิเป็นไม้เด้ออ่าหลังคาเพิ่นนี่เนาะเพิ่นเอาลงแต่จักปีเท่าใดแล้วเนาะบ่าวต้าก็จำบ่ได้เลยแหละ
ก็ลายแล้วแต่ผู้ว่าน้ำกันนี่ก็ยังจำบ่ได้
<laughs> เนาะเพราะว่าโอ
หลายปี้แล้วอ่ะ
ยเกิดใหม่ให้รุ่นมานี่ก็จำบ่ได้แหละ
แม่น
<laughs> เนาะ แต่เรื่องอ่า ปูเดินปูยังนี่บ่ต้าจำได้อยู่เนาะสองพันสิบเอ็ดเนี่ย
เออแม่น
<laughs> ยังใหม่ๆมันๆนี่เนาะ
กำลังเริ่มต้นลงมือว่ะ
โดยโดย
สำนี้แล้วเห็นสำนี้
โดย แต่จังใดก็มีแต่คือเว้าเลยเนาะ
แม่น
เฮาก็อยากได้หลายสิ่งหลายอย่างอยู่แม่พี่น้องเดียวจังใดก็ท่านบ่ต้าสิพาเลาะเบิ่งรอบๆวัดเนาะอ่าเนาะเบิ่ง
เออไปเราไปเรา
เบิ่งสิพาเบิ่งรอบๆวัดเนาะห้องนุ่มห้องน้ำพ่อแม่พี่น้อง
เราเบิ่งว่า
<laughs> โอ้ห้องน้ำนี่ก็มีสองห้องนี่ก็เป็นเฮือน ครัวบ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเพิ่น <laughs> เนาะบ่อน อ่าหลายคนเนาะแขกไก่ไทยมา เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่อนพักบ่อนเซานี่ก็ห้องน้ำพ่อแม่พี่น้องก็มี สองห้องเนาะเบิ่งเดี๋ยวบ่าวต้าสิขออนุญาตไขเขาเบิ่งเนาะ โอ้ก็ถือว่าดนพอสมควรแหละเนาะห้องน้ำนี่บ่าวต้าก็เป็นคนบ้านนี้เนาะก็พอเห็นอยู่พ่อแม่พี่น้องก็โอ้เพิ่นสร้างซานี่มานี่ก็โดนแล้วแต่ อ่าห้องน้ำนี่ก็เนาะ นี่ก็โอ้เป็นสองห้องพ่อแม่พี่น้องเลย ญาพ่อเพิ่นแล้วก็อ่าศิลวัตรเพิ่นเนาะเพิ่นก็ว่า อ่า อยากได้เครื่องเสียงแน่แล้วก็ อ่าไดเนาะไดนี่ก็ถือว่าตายแล้วพี่น้องเอ้ยถือว่า เพิ่นว่ามันน้ำไหลบ่สะดวกเลยเนาะคอยอ้อยคอยหยังเอา โอ้ ก็ถือว่าแหละเนาะเฮ็ดจังใดเพราะว่าญาติโยมเนาะก็เพื่อ สิเก็บกันพอเพราะว่าปัจจุปัจจัยมันก็บ่หลายพ่อแม่พี่น้อง เพื่อสิพอก็ คือเว้าเนาะเพื่อสิได้แต่ละสิ่งแต่ละอย่างก็บ่บ่ธรรมดา <laughs> ถ้า ถ้าแบบ มีเนาะอ่าประตูนี่ก็มีหลายทางอยู่นะถ้าแบบอ่าเป็นไปได้เนาะแบบโอ้เทเทเทแต่ละจุดเข้ามานี่ทางนั้นก็ เข้ามาแต่แต่พอแล้วง่ายๆเนาะแต่ละประตูอ่าให้มีทางเข้าเนาะทางทางปูสีมินเดี๋ยวสิเนาะ ทางปูคอนกรีตนี่ เข้ามาโอ้คือสิคักพ่อแม่พี่น้องเลย แต่เนาะทางวัดทางหอแจกเพิ่นก็ โอ้ คือ มีนี่เนาะอันนี้ก็เป็นกองเพนนี่ก็ได้ กองเพนนี่โอ้แต่โดนแล้วกองเพนนี่พี่น้องเอ้ย บ่าวต้าใหญ่มาก็เห็นโลดกองเพนนั่นหน่วยนี่เนาะบ่าวต้าจำได้หน่วยนี่ <laughs> มีแต่หนังหนังหนังควายเนาะเพิ่นก็เปลี่ยนดุอยู่ เนาะก็ทางหอแจกเพิ่น แต่เป็นแต่เป็นวันพระวันศีลนี่ โอ้แทบสิบ่ได้ยินเลยพ่อแม่พี่น้องประกาศเนาะลงมาวัดมาวานั่นนี่ ก็โอ้ อ่าลำบากอยู่ โดย อ่าจังใดก็จังซั่นเนาะบ่าวต้าก็สิได้ ขอโต จบคลิปเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะเพราะว่าก็ได้เลาะเบิ่งนำกันแหละเพราะว่าบัดบ้านบ่าวต้าก็ อ่าบ่มีหยังหลายดอกพ่อแม่พี่น้องก็คือเห็นนี่แหละ <laughs> ก็มีทอหอแจก หออันนึงเนาะหอนึงแล้วก็ นั่นก็กุฏิเนาะแล้วก็ ศาลาทางนั้นเพิ่นก็สิสร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็มีอ่า อ่างน้ำธรณีเนาะ โดยโดยอ่าจังไดก็ บ่าวต้าก็สิขอจบคลิปเด้อบัดนี้เนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่าวต้าก็ได้ อ่าเข้ามาพาพ่อแม่พี่น้องเลาะเบิ่งรอบๆวัดแล้วเนาะแล้วก็ได้โอ้ได้ล้มกับอ่า ยาคูเนาะยาคูยาพ่อเพิ่นแล้วแหละแล้วก็ทั้งศีลวัตรเพิ่นแน่เนาะมื้อนี้ก็ได้ โอ้เพิ่นก็ กำลังสร้างสากำลังต่อเติมไปหลายสิ่งหลายอย่างอยู่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็กำลังอ่าสิปูพื้นเนาะปูก้อนกรีดนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง ทั่ววัดเนาะเพราะว่าแต่ก็ รอให้เนาะอ่าญาติโยมอ่าสมทบทุนกันเนาะบริจาคกันเข้ามาพอสำใดเพิ่นก็สร้างไปสำนั้นพ่อแม่พี่น้อง คือหลักๆตอนนี้เนาะที่อ่ายังขาดแคลนอ่าหนักๆก็คือเรื่องเครื่องเสียงเนาะพ่อแม่พี่น้องโทรโข่งเพิ่นว่าประกาศประชาสัมพันธ์อีหยังก็บ่ได้ยินเนาะบ่ทั่วบ่ถึงพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็น้ำสร้างเนาะน้ำสร้าง อ่าเพราะว่าตอนนี้น้ำสร้างกับน้ำก็เริ่มบ่ไหลแล้วแหละพ่อแม่พี่น้องน้ำมันอยู่ลึกเนาะถ้า อ่าทางไม้เจาะไม้ก็คือสิดีเพิ่นว่าแต่เว้าเรื่อง อ่าทุนเนาะเฮ็ดหยังก็ได้พ่อแม่พี่น้องต้องมีค่าให้ผู้ลงมาบริจาคนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องคือรอถ่าให้หาได้เนาะสร้างสาพัฒนาเพิ่นก็ได้โอ้อยากสร้างอยากสาพัฒนาอยู่เพิ่นก็ได้ถ้าว่าเนาะผู้ใหญ่ใจดีท่านใดอยากช่วยเหลือเนาะกันเข้ามาสมทบทุนกันเข้ามาอยากสร้างอยากสากันบ่าวต้าก็ยินดีเนาะเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเนาะจังใดบ่าวต้าก็สิได้ขอจบคลิปแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทุกๆคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวต้าแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวต้าเนาะพ่อแม่พี่น้องจังซั่นก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี